กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการเรื่องเล่าร้อยพันกับมาสเตอร์ดำ จากครั้งก่อนที่เราไปดูที่สนามเด็กเล่นกาลิลี ทำให้เราสามารถสืบค้นกิจการของคณะซาเลเซียน ซึ่งมุ่งเน้นการจัดการการอบรมการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน และในวันนี้นะครับ มาสเตอร์ได้มายืนอยู่ที่ลานอเนกประสงค์มาโกเน ลานอเนกประสงค์มีพื้นที่กว้างขวาง มีอากาศถ่ายเทสะดวก โครงสร้างแข็งแรง พื้นผ้าใบสวยงาม ที่สำคัญเรายังใช้สถานที่ตรงนี้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแถว งานเฉลิมฉลอง การพบปะกันเวลาพักเที่ยง และที่สำคัญเราใช้เป็นลานกีฬา แต่ประเด็นที่มาสเตอร์อยากจะนำเสนอในวันนี้ รับรองว่าไม่ธรรมดา มาโกเนเป็นใคร ชื่อของเขามีความสำคัญมากแค่ไหน เพราะเหตุใดทำไมชื่อของเขาถึงปรากฏ ในลานอเนกประสงค์แห่งนี้
เสียงคำรามของเครื่องจักร เสียงล้อรถไฟบดกับราง ดังกึกก้อง แหวกทะลุทุ่งนาป่าเขาไปไกล แต่เขาแทบจะไม่ได้ยินหรือรำคาญกับเสียงนั้น ในขณะนั้น เด็กคนหนึ่ง กำลังคิดถึงบ้าน วันหนึ่งในเดือนกันยายนปี 1857 เด็กน้อยอายุเพียง 12 ปี กำลังนั่งรถไฟ จากตำบลเล็กๆในแคว้นเปียดมอนต์ประเทศอิตาลี ปลายทางของเขาคือเมืองตุริน ซึ่งเป็นเมืองที่มีความสำคัญของแคว้นนั้น เด็กน้อย ยังเด็กเกินไป ที่จะเข้าใจความหมายของคำว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมเศรษฐกิจ การเมือง ไม่ว่าจะเป็นของประเทศอิตาลีหรือของชาติใดในยุโรป เขาเป็นเด็กกำพร้าพ่อจบแค่ป.3 คุณแม่จึงต้องทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงเขากับน้องอีก2 คน เขาจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ ในการวิ่งเล่นกับเพื่อนๆด้วยลักษณะพิเศษของความเป็นผู้นำในไม่ช้า เขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นจ่าฝูง แวดล้อมไปด้วยลูกน้องที่พร้อมจะรับฟังคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา คุณพ่อบอสโกพบกับเขาเป็นครั้งแรกที่สถานีรถไฟ ในบทบาทของหัวหน้าแก๊งซึ่งเรียกกลุ่มตัวเองว่ามือมืด เด็กชายวัย 12 ขวบ เป็นคนที่พ่อบอสโก ให้ความสนใจ แล้วก็จับจ้องไปที่ตัวเขาเป็นพิเศษ จนกระทั่งคุณพ่อลืมไปว่า ท่านกำลังรอรถไฟ เด็กคนนี้มีลักษณะของความเป็นผู้นำ มีทั้งพละกำลัง แล้วก็มีทั้งไหวพริบ ขณะที่กลุ่มมือมืด ต่างวิ่งหนีกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง เวลาที่เจอกับพระสงฆ์ในชุดดำที่น่าเกรงขาม เขาเป็นคนเดียว ที่กล้าเผชิญหน้ากับคุณพ่อบอสโก เด็กๆและคุณพ่อบอสโก สูญเสียโดมินิกได้ไม่นานนัก เขาก็เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ ของศูนย์เยาวชน การมาของอดีตหัวหน้าแก๊งทำให้ทุกคนคิดถึงโดมินิก ไม่ใช่เพราะเขา มีหน้าตาหรือบุคลิกภาพคล้ายโดมินิก ตรงกันข้าม เขาเป็นเด็กที่ซุกซนเป็นเด็กที่ดื้อ การมาของเขาเพียงไม่กี่วันก็ทำให้ทุกคนรู้จักเขาเป็นอย่างดี ไปเร็ว เอา ไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปนู่น จับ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 ไอ้หนูไปนู่น ไปจับไปจับไปจับ เอาดีนะดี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 มาก็ได้มาเร็ว ไป เด็กที่เรากำลังกล่าวถึงนี้คือไมเคิลมาโกเน ป้ายชื่อลานอเนกประสงค์มาโกเน บ่งบอกถึงบางสิ่งบางอย่างในตัวเขา และก็บ่งบอกถึงความคิดสำคัญในการอบรมของคุณพ่อบอสโก คุณพ่อบอสโกบันทึกไว้ว่าเมื่อถึงเวลาพัก มาโกเนจะเป็นเหมือนกระสุนที่ออกจากกระบอกปืนใหญ่ เขาจะกระโดด เขาจะวิ่งเล่น เขาจะเคลื่อนไปทุกที่ สนามเล่นคือสิ่งเดียวที่เขาชื่นชอบ เขาจริงจังกับการเล่น การแข่งขัน ไม่รู้จักคำว่าแพ้ เขาไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ได้ และมักใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย เพราะการเล่นในสนาม มาโกเนจึงรู้จักตัวตนที่แท้จริง
On the graves, in the cracks of a thousand leaves, somewhere in between
เพราะการเล่นในสนาม มาโกเน จึงรู้จัก
past and our future
ตัวตนที่แท้จริง
rolling over
และเปิดใจรับการอบรม สั่งสอน
all the dividing things.
เขาเปลี่ยนแปลงตนเอง
Are you still listening?
รู้จักใช้ศักยภาพการเป็นผู้นำในเชิงสร้างสรรค์
Wanna be heard by
สภาพสังคมปัจจุบัน เราอาจจะให้ความสำคัญกับของเล่น ที่มุ่งเน้นการฝึกทักษะด้านอื่นๆ และเป็นเชิงวิชาการ
where the cold and the hot
แต่เรา ไม่อาจลดคุณค่าของการเล่นตามอิสระได้นะครับ
the powers that be leave.
เป็นอย่างไรบ้างครับ จากที่เราได้ไปรู้จักกับมาโกเนแล้ว พวกเรามีความเห็นอย่างไร จากระดับตัวจี๊ดหรือสุดแท้แต่เราจะเรียกเขา คุณพ่อบอสโกก็อยากให้พวกเราได้เรียนรู้ พวกเราเชื่อว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองได้ อย่าท้อและอย่ากลัวที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ